สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม พระธรรมโยบบทที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และพระธรรมกิจการบทที่ สิบสาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบห้า ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมโยบบทที่ ยี่สิบแปด จะพบปัญญาได้ที่ไหน นี่แน่มีเหมืองสำหรับแร่เงิน และมีที่สำหรับทองคำให้เขาถลุง เหล็กเอามาจากดิน และทองคำเขาหลอมมาจากหิน มนุษย์จำกัดความมืดและค้นหาไปยังที่ไกลสุดค้นแร่ดิบในที่มืดคลึ้มและที่มืดทึบ เขาขุดปล่องไกลจากที่คนอาศัย คนสัญจรไปมาลืมเขาแล้ว เขาห้อยโหนแกว่งไกวอยู่ไกลจากผู้คน แผ่นดินนั้นมีอาหารออกมา แต่ข้างใต้ก็สับสนอย่างถูกไฟไหม้ ก้อนหินของที่นั่นเป็นที่อยู่ของไพลิน และมันมีผงทองคำ เหยี่ยวไม่รู้จักทางนั้น และตาของเหยี่ยวดำก็หาเห็นไม่ สัตว์ป่าที่สง่างามไม่เหยียบที่นั่น สิงห์ไม่ผ่านไปที่นั่น เขายื่นมือไปที่หินแข็งและคว่ำภูเขาลงถึงราก เขาขุดร่องน้ำในศิลาและดวงตาเขาเห็นของล้ำค่าทุกอย่าง เขากั้นตาน้ำไว้ และสิ่งที่ซ่อนเร้นก็ปรากฏแจ้ง แต่จะพบปัญญาได้ที่ไหน และความเข้าใจอยู่ที่ไหน มนุษย์ไม่รู้จักคุณค่าของปัญญา และในแผ่นดินของคนที่เป็นก็หาไม่พบ ที่ลึกพูดว่าที่ข้าไม่มี และทะเลกล่าวว่าไม่อยู่กับข้า จะเอาทองซื้อก็ไม่ได้และจะชั่งเงินให้ตามราคาก็ไม่ได้ จะตีราคาเป็นทองคำเมืองโอฟีก็ไม่ได้ หรือเป็นโอนิกซ์ล้ำค่าหรือไพลินก็ไม่ได้ จะเปรียบเท่าทองคำและแก้วก็ไม่ได้ หรือจะแลกกับเครื่องทองคำนพคุณก็ไม่ได้ อย่าเอ่ยถึงกัลปังหาและแก้วผลึกเลย ค่าของปัญญาสูงกว่าทับทิม เพอริโดแห่งคูชก็เปรียบกับปัญญาไม่ได้ หรือจะตีราคาเป็นทองคำบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ ดังนั้นปัญญามาจากไหนเล่าและความเข้าใจอยู่ที่ไหน เป็นสิ่งที่ซ่อนพ้นดวงตาของสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงและปิดบังไว้จากนกบนฟ้า แดนพินาศและมัจจุราชกล่าวว่าเราได้ยินเสียงลือเรื่องปัญญากับหู พระเจ้าทรงทราบทางไปหาปัญญานั้น และทรงทราบที่อยู่ของปัญญาด้วย เพราะพระองค์ทอดพระเนตรไปถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก และทรงเห็นทุกสิ่งใต้ฟ้าสวรรค์ เมื่อพระองค์ประทานแรงแก่ลมและตวงน้ำด้วยเครื่องตวง เมื่อพระองค์ทรงสร้างกฎให้ฝน และสร้างทางไว้ให้แสงแลบของฟ้าผ่า และพระองค์ทรงทอดพระเนตรปัญญาและทรงชันสูตรทรงสถาปนาไว้และทรงวินิจฉัย และพระองค์ทรงตรัสกับมนุษย์ว่าดูเถิดความยำเกรงองค์เจ้านายนั่นแหละคือปัญญา และการหันเสียจากความชั่วร้ายคือความเข้าใจ พันธสัญญาใหม่ กิจการบทที่ สิบสาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แต่งตั้งบาราบัสและซาโลเพื่อปฏิบัติงาน ในคริสตจักรเมืองอันติโอกมีกลุ่มผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าและพวกอาจารย์คือบารนาบัส ซิเมโอน ที่มีอีกชื่อหนึ่งว่านิเกอร์ ลูซิอัส ชาวเมืองไซรีน มานาเอน ซึ่งเติบโตคู่กับเฮโรดผู้ครองแคว้นและซาโล ขณะที่คนเหล่านี้กำลังนมัสการพระผู้เป็นเจ้าและอดอาหารอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวว่าจงแต่งตั้งบารนาบัสและซาโลเพื่อปฏิบัติงานที่เราได้เรียกตัวไว้ใช้ หลังจากที่ทั้งกลุ่มอาหารและอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็วางมือบนตัวบารนาบัสและซาโล แล้วจึงให้ทั้งสองออกเดินทางไป ที่เกาะไซปรัส พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดลใจให้ท่านทั้งสอง ลงไปยังเมืองเซลูเคียส และแล่นเรือจากที่นั่นไปยังเกาะไซปรัส เมื่อมาถึงเมืองซาลามิส ก็ได้ประกาศคำกล่าวของพระเจ้าตามศาลาที่ประชุมของชาวยิว โดยมียอนเป็นผู้ช่วย ทั้งสามคนเดินทางไปทั่วเกาะจนถึงเมืองปาโฟส และได้พบกับบาร์เยซูชาวยิวผู้ใช้เวทมนต์คาถา และยังเป็นผู้เผยคำกล่าวเท็จด้วย เขาอยู่กับเซอร์จิอัสเปาโล ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการแคว้นที่ฉลาดรอบรู้ ผู้ว่าราชการจึงให้คนไปตามบารนาบัสและซาโลมาพบ เพราะต้องการจะฟังคำกล่าวของพระเจ้า แต่เอลิมาสชื่อของบาร์เยซูในภาษากรีก ผู้ใช้เวทมนต์คาถาได้คัดค้านบารนาบัสและซาโล โดยพยายามจะหันเหความเชื่อของผู้ว่าราชการแคว้น แล้วซาโลที่มีชื่ออีกหนึ่งว่าเปาโล ซึ่งเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้องมาที่เอลิมาส และพูดว่าเจ้าเต็มไปด้วยความหลอกลวงจอมปลอม บุตรของพญามาร เจ้าเป็นศัตรูของความดี เจ้ายังจะไม่หยุดบิดเบือนหนทางของพระผู้เป็นเจ้าอีกหรือ บัดนี้พระผู้เป็นเจ้ากำลังลงโทษเจ้า เจ้าจะตาบอดและมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ไปชั่วระยะหนึ่ง ทันใดนั้น ดวงตาของเอลิมาสก็มืดมัวไปจนต้องคลำหาให้คนจูงมือไป เมื่อผู้ว่าราชการแคว้นผู้นั้นเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็เชื่อ เพราะอัศจรรย์ใจกับการสอนเรื่องของพระผู้เป็นเจ้า ที่เมืองอันติโอกในแคว้นปิซิเดีย เปาโลและเพื่อนร่วมทางแล่นเรือจากเมืองปาโฟสไปยังเมืองเปอร์กาในแคว้นปัมฟิเลีย ซึ่งเป็นเมืองที่ยอนได้แยกจากท่านทั้งสอง เพื่อกลับไปยังเมืองเยรูซาเล็ม แล้วเปาโลกับบาราบัสก็เดินทางจากเมืองเปอร์กาถึงเมืองอันติโอกในแคว้นปิซิเดีย ในวันสะบาโต ก็เข้าไปนั่งในศาลาที่ประชุม หลังจากที่ได้อ่านจากหมวดกฎบัญญัติและหมวดผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าแล้ว บรรดาผู้อยู่ในระดับปกครองของศาลาที่ประชุม ได้ใช้ให้คนมาบอกว่าพี่น้องเอ๋ย ถ้าท่านมีเรื่องชื่นชูจิตใจผู้คนก็กรุณาพูดเถิด เปาโลยืนขึ้นโบกมือและพูดว่าชาวอิสราเอลและบรรดาคนนอกผู้นมัสการพระเจ้าจงฟังข้าพเจ้าเถิด พระเจ้าของชนชาติอิสราเอลได้เลือกบรรพบุรุษของเรา พระองค์ทำให้พวกเขาเจริญยิ่งขึ้นขณะที่อยู่ในประเทศอียิปต์และด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ พระองค์นำพวกเขาออกไปจากประเทศนั้น พระองค์อดกลั้นต่อความประพฤติของพวกเขาในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาประมาณ สี่สิบ ปี เมื่อพระองค์ได้ทำลายเจ็ดชาติในดินแดนคานาอันแล้วจึงมอบดินแดนนั้นเป็นมรดกแก่ชนชาติของพระองค์สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปีหลังจากนั้นพระเจ้าได้มอบบรรดาผู้วินิจฉัยแก่พวกเขาจนกระทั่งถึงซามูเอลผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าครั้นแล้วประชาชนได้เรียกร้องให้มีการแต่งตั้งกษัตริย์พระองค์จึงมอบกษัตริย์ซาอูลบุตรคีชจากเผ่าเบนจามินให้ปกครองคนเหล่านั้น สี่สิบ ปีหลังจากที่ได้ปลดกษัตริย์ซาอูลแล้วพระเจ้าเลือกดาวิดให้เป็นกษัตริย์ของพวกเขาพระองค์อ้างถึงดาวิดว่าเราพบว่าดาวิดบุตรของเจสซีเป็นคนที่เราโปรดปรานยิ่งนัก เขาทำทุกสิ่งที่เราบัญชาให้เขาทำจากเชื้อสายของชายผู้นี้พระเจ้าได้มอบพระเยซูผู้ช่วยให้รอดพ้นแก่ประเทศอิสราเอลดังที่สัญญาไว้ก่อนที่พระเยซูจะมายอห์นได้ประกาศเรื่องการกลับใจและบัพติศมาให้แก่มวลชนของอิสราเอลขณะที่ยอห์นกำลังดำเนินงานของท่านให้เสร็จครบถ้วนยอห์นก็พูดว่าท่านคิดว่าข้าพเจ้าคือใครข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้นั้นแต่ว่าพระองค์กำลังจะมาภายหลังข้าพเจ้าแม้แต่เชือกผูกรองเท้าของพระองค์ข้าพเจ้าก็มิบังควรที่จะแก้ออก จบการอ่านประจำวันที่สี่กรกฎาคมพระเจ้าอวยพรครับ